โกงใช่ไหมแก โกงใช่ไหมไอ้ผู้ชายสมโจร ว้าย ซ้ำศพเพื่อนกูเหรอไอ้ควาย เอ้า เฮ้ยชุบชุบแป๊บ ชุบม้าก่อนครับ มา ชุบเพื่อน
เฮียมันคนดีและไม่เคยมีหรอก
อ้า
จะเอาสร้อยเพชรหรือว่านาฬิกาทองจะกิน
อ้า อ้า อ้า
เค เอฟ ซี หรือกินไก่ในบอนชอนจะคอยกล่อมหนูได้ยามตื่นหรือยามนอนจะฟังนิราศกาบหรือจะฟังบทยามกลอนถ้าเทอมหนูไม่มีก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดให้ไอโฟนหนูล้าหลังก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดได้กระเป๋าหนูกุชชี่ก็บอกเฮียถ้าหนูอยากได้ไม่ต้องเกรงใจเฮียหนูอยากได้เฮียก็อยากให้หนูเรียนที่ไหนเฮียได้รับได้เปล่านั่งมอไซค์กลับฝุ่นมันเยอะได้ข่าวต้องซื้อแม็กเองท่านผู้นำได้กล่าวแล้วท่านผู้นำเขา
มา อ้า มาม่า จุบหนูเล ย วิ่งว่ะ
พัฒนาได้เปล่าเฮียเล่าให้ได้
เพื่อนกูมีอะไรเปล่า ว้ายยิงหัว อาชุบนะ
บอกแล้วครับ ช่วยเบาเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวผมไม่ชุบครับ
ที่คนมันเสียงดังก็เพราะเพื่อนนี่แหละค่ะ มา มาเดี๋ยวหนู มา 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 ตะปะเลีย เป็นไรอ่ะเบอร์หนึ่งเป็นไรหรอ เป็นไงหรอ เบอร์หนึ่งเป็นอะไรครับ เอาไม่มีใครเปิดไมค์ เสียใจ มันไม่มีใครเปิดไมค์ก็ไม่พูดแม่งด้วยแหละ
มันไม่มีใครเปิดไมค์ก็ไม่พูดแม่งด้วยละ
เบอร์หนึ่งไม่เป็นไงไม่เป็นไง หนูให้กำลังใจอยู่นะ อย่าร้องอย่าร้อง เดี๋ยวหนูซ้ำให้ อิจาปิ เย่เย่ เย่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  แค่ผมวิบวิบวิบ
ถ้าหนูไม่รักพี่พี่ก็จะไม่ยอมแพ้ทุกที่นิ้วทุกที่คอมันก็มีแต่ทองแท้บอกว่าพี่ไม่เด็ดอะหนูแค่ลองและเดี๋ยวก็รู้เด็ดไม่เด็ดหนูอยากเข้ามาลองไหม
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วครับ มาเร็วมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย
เงินที่พี่มีอยากให้หนูมาช่วยใช้ถ้าข้าวหนูไม่กินหนูอยากลองกินกล้วยไหมนี่มีเท่าไหร่เข้ามาให้พี่ช่วยใช้เข้ามาช่วยใช้เงินพี่หนูพอจะช่วยพี่ได้ไหมไม่ต้องบอกว่ารักแค่บอกเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนเลยไม่ต้องทำเป็นลีลาเงินในบัญชีเลขมันวิ่งอย่างกีถ้าก็แบบว่าเงินเยอะกว่าผู้ชายที่หนูเคยมีมา
อ้าว
เธอดูน่ารักกว่าใคร